ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tonggy Natrada.T อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ตองจะกลับมา พูดเรื่องการ take ฮอร์โมน ถ้าใครอยากฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตองด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิป
คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดกับตองโดยตรง อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
นี้ตองก็จะมาเข้าเรื่องนะคะ การ take ยาคุม take เพื่ออะไร ทำไมต้อง take ทำไมอยากเป็นสาวประเภท2 ทำไมต้อง take ยาคุม ทำไมต้องรู้จักการใช้ยาฮอร์โมน กรดฮอร์โมนต่างๆ ก็คือ การที่เราจะเป็นสาวประเภท2นะคะ หรือเราอยากมีรูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ ดูแลตัวเองนะคะ กินกลูต้า บำรุงผิวพรรณ take ฮอร์โมน ทาครีมบำรุง ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนี่ห้ามเด็ดขาดสำหรับสาวประเภท2นะคะ ถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปุ๊บ พังค่ะ บอกได้เลยพัง พังแน่นอนนะคะทุกคน ก็อันดับแรกนะคะ ก่อนจะ take ฮอร์โมน เราต้อง รู้ตัวก่อนว่าเราอยาก แต่งหญิงนะ เราอยากมีนมแต่งหญิง เราอยากแต่งหญิง เราอยากมีนม เราอยากมีหน้าอก เราอยากมีผิวรูปร่างที่เหมือนผู้หญิงนะคะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อน เพราะว่ามีน้องทักมาถามว่าอยาก take ยาคุม ตองเลยถามกลับไปว่า อ่ะ อยาก take ยาคุมเนี่ย อยากเป็นผู้หญิงใช่ไหม อยากมีหน้าอกใช่ไหม น้องก็บอกว่าไม่ อยากกินเฉยๆ เพื่อให้ละมุนขึ้น กลัวพ่อแม่รู้ว่าเป็นกระเทย
นี่ค่ะ นะคะ เยี่ยม
ตองก็เลยว่า
เยี่ยม
เราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าเราอยากเป็นอะไร เราต้อง ทำ mindset ตัวเองให้มัน โอเคกับสิ่งผลกระทบมันจะมีกับเราเยอะมากนะคะ ทั้ง เรื่องเงินสำคัญเรื่องการใช้เงิน การเรียน น้องๆนะคะ ที่กำลังจะเทคฮอร์โมนแล้วดูคลิปนี้อยู่ อยากให้พิจารณาตัวเองดีๆอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราคิดจะทำไปแล้วอะมันกลับคืนได้ แต่ว่า ภาพลักษณ์ที่เราเคยเป็นอะเขาจะจำเราไปจนวันตายนะคะจำไว้ อ่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ตองก็จะบอกก่อนว่า ตอง take ฮอร์โมนนะคะ ตอนช่วงม.2 ขึ้นม.3 รอยต่อช่วงปิดเทอม2คือปิดเทอมใหญ่นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตองสั่งฮอร์โมนนะคะ จากร้านพี่เอมนะคะมาเขาแนะนำเป็นแอนโดคัวกับโปกิโนวา ตองก็บอกว่าตองเป็นคนร่างใหญ่นะ เป็นคนอ้วน เป็นคนโครงกระดูกใหญ่อะไรแบบนี้ พี่เขาก็บอกว่าแนะนำแอนโดคัววันละ1/2แล้วก็ โปกิโนวาวันละ1เม็ดก็กินมาเรื่อยๆ ก็กินมาเรื่อยๆ ก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เปลี่ยน บวกกับการกินกูต้าก็คือกูต้าอะโมนิ อันนี้บอกเลยดีมากนะคะ ลองไปหาตำดู อันนี้ก็บวกกันกินมาเรื่อยๆ ประมาณ ปีกว่ารู้สึกว่า ผิวดีละมุนขึ้นนะละมุนขึ้น ขนขาก็ดูแบบดูซอฟต์ลงนิดนึงเพราะว่าเราเป็นคนโกนขนขาใช่ไหมมันก็อาจจะไม่อ่อนละมุนขนาดนั้นแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือรูปหน้านะคะเรียว เรียวแต่ว่าแบบยังมีแก้มอ่ะเหมือนผู้หญิงอ่ะเข้าใจไหมมันยังมีแก้มมีน้ำมีนวลอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แขนนะคะแขนดูซอฟต์ลงนะคะไม่มีกล้ามเหมือนกล้ามมันจะคัดสลายไปเป็นไขมันเหมือนที่พี่เขาบอกเลยนะคะแล้วก็ ขานะคะต้นขาก็ดูแบบ ดูเล็กเหมือนผู้หญิงแต่ยังไม่ได้เล็กขนาดเพราะว่าตอนเป็นคนขาใหญ่นะคะเป็นคนอ้วนเป็นคนโครงกระดูกใหญ่ แล้วก็เรื่องเสียงนะคะเสียงก็ดู ซอฟต์ลงเพราะว่าม.1 ก็คือเสียงแต่เสียงทุ้มอ่ะเข้าใจไหมคือพูดเบาๆในห้องแล้วเพื่อนได้ยินหมดนะอ่ะนั่นแหละแบบก็รู้สึกว่าไม่พอใจกับเสียงตัวเองตัวนี้ก็เลย อยากกินเทคฮอร์โมนให้มันได้เรื่องเสียงด้วยก็คือได้เสียงนะคะก็คือเป็นแบบนี้อันนี้คือไม่ได้แอบนะคะทุกคนคือเป็นเสียงปกติตองเลยนะคะเวลาตองพูดแบบนี้โอเคนะคะไม่ได้แอบไม่ได้ดัดเสียงนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วมัน โอเคแล้วสำหรับร่างกายตอนนี้รู้สึกว่ามันเปลืองตังค์มากเลยนะคะทุกคนแบบเราจะกินแอนโดครัว1/2ไปเรื่อยๆหรอมันจะดีหรอเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ฐานะร่ำรวยทางบ้านร่ำรวยขนาดนั้นเราต้องเก็บเงินจากค่าขนมของเราในการไปโรงเรียนนะคะมาแบ่งจ่ายในการ ซื้อยามาเทคนะคะ เราก็รู้สึกว่า ทำไมมันรู้สึกว่ามันเปลืองจังเพราะทางเราต้องเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าบ้างเครื่องสำอางบ้างเราต้องเก็บบ้างอะไรบ้าง รู้สึกว่ามันไม่พอนะคะทุกคนมันไม่พอยิ่งโตยิ่งแบบรู้สึกว่าเงินไม่พอ อ่ะก็เลยแบบลองถามพี่เขาใหม่ว่า ถ้าร่างกายแล้วมุนแล้วเราสามารถเปลี่ยนแอนโดควาการเทคได้ไหมพี่เขาก็แนะนำว่าให้เป็น1/4แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ว่านีน่านะคะยาคุมนีน่ามาใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นพี่ลักกี้ใช่ไหมพี่ลักกี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้านพี่เอมนะคะ แล้วก็ว่าเปลี่ยนจากโปกิโนวาเป็นนีน่าค่ะก็โอนเงินมาปุ๊บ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  ก็ส่งมาก็กินแอนโดคัว1/4แล้วก็ดีน่า2เม็ด มันบวมขึ้นนะมันบวมขึ้นเพราะว่าเรากินนีน่า2เม็ดไงมันบวมมันอ้วนมันผิดปกติ ตอนแรกอ่ะลดน้ำหนักก่อนนะคะควบคุมอาหารก่อนมันก็ยังบวมกินน้ำอยู่มันก็ยังบวมก็เลยกลับไปมองว่าอ๋อกินนีน่าวันละ2เม็ดก็เลยลดลงนะคะเหลือวันละ1เม็ดแอนโดคัว1/4ก็น้ำหนักลดไป ประมาณ 3-4 กิโลนะคะช่วงนั้นน่ะช่วงม.3 จะขึ้นม.4 นะคะช่วงนั้น รู้สึกว่าน้ำหนักลด ก็โอเคก็เป็นช่วงมาตรฐานกิน แอนโดคัว1/4มาแล้วก็กินนีน่า1เม็ดก็ปกติการเก็บเงินก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นเพราะว่า แอนโดครัวแผงหนึ่งมันมี 10 เม็ดใช่ไหมแล้วเรากิน1/4เราได้ 40 วันใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นมันก็รู้สึกว่า 2 เดือนก็ได้เกือบ 2 เดือน แต่ถ้าเรากิน1/2เราได้ 20 วันอ่ะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำมันเปลืองนะคะก็รู้สึกว่ากินสูตรนี้โอเคสุดแล้วก็ต่อมานะคะก็รู้สึกว่า ทำไมแบบหน้าแบบมันดู ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยรู้สึกว่าแค่ซอฟแค่ นั้นบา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 นะคะก็รู้สึกว่าหน้าน่ะโทรม หน้าโทรม แล้วก็รู้สึกว่าสมองอ่ะเบลอแบบเรียนไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ช่วงม.4 นะคะก็คือแบบรู้สึกว่าเรียนไม่รู้เรื่องเพื่อนก็เรียกเออบ้างอะไรบ้างก็รู้สึกว่า งั้นลองเลิกกิน ไอโดควาดูก่อนเพราะจะได้ประหยัดเงินด้วยอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่ง ก็รู้สึกมันดีขึ้น อันนี้สำหรับตองเกี่ยวกับตองโดยตรงนะคะทุกคนไม่ได้เป็นเหมือนตองหมด แต่สำหรับตองโดยตรง รู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่มันก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นตัวเอง มาจุดที่แบบมันโอเคขึ้นกว่าเดิมนะคะและอีกอย่างนะคะกระดูกนะคะกระดูกพรุนด้วยนะคะที่ เหมือนจะเคยอ่านเจอว่าเทแอนโดครัวนะคะกระดูกพรุนนะ ก็กระดูกอ่อนแรงเป็นคนหนาวง่ายอะไรแบบนี้เลยลองอ่านดูลองไปหาข้อมูลดูนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นก็เลิก take มาจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ไม่ได้กินแอนโดครัวนะคะทุกวันนี้ยาที่ตอง take ทุกวันนี้นะคะก็คือOC35 นะคะก่อนที่จะมา OC35 ช่วงนั้นก็คือ take นีน่าอยู่นะคะทีน่าวันละ1เม็ด แต่เลิกออนเดคัวไปแล้วนะคะช่วงม.4 เทอม1เลิกแอนโดคัวไปแล้วเลิกไปแล้วแต่นีน่าวันละ1เม็ด ต่อมาประมาณม.5 เทอม2ม.5 เทอม2หรือเทอม1อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าเขาเลิกผลิตนีน่า จำได้ไหมหลายๆคนอาจจะคุ้นนะเขาเลิกผลิตนีน่าไปแล้วแต่ตอนช่วงนั้นก็คือแบบกินนีน่าแล้วมัน soft อ่ะมันรู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวเองอ่ะก็เลยแบบพยายามหายาที่ทดแทนยาที่ถามคนนั้นถามคนนี้แล้วก็ไปถาม เภสัชแถวบ้านนะคะร้านขายยา พี่เขาบอกว่าตัวที่มาแทนนีน่าน่ะก็คือบีลิสกล่องสีชมพูมันจะตัวเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง แค่เขาเปลี่ยนใหม่นะคะแบบว่าเหมือนจากย้ายจากดีน่ามาเป็นบีลิสอะไรแบบเนี้ยเราก็กินบีลิสมาก็รู้สึกว่าโอเค เหมือนกันกับบีลิสทุกอย่างไม่ผิดปกติไม่เวียนหัวไม่อ้วกไม่อะไรไม่อาเจียนรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนกับบีลิสนะคะก็กินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่า มันแผงละ120เนาะมันแผงละ120ก็รู้สึกว่าถ้าเรากินที่ถูกกว่านี้ล่ะอยากลองดีไงเป็นพวกกระเทยแบบชอบลองก็เลยกินถูกกว่านี้ก็เลยไปถาม หมอคะมียาที่แบบถูกกว่านี้ไหมพี่เขาก็แนะนำเป็นOC35 ที่เทคอยู่ปัจจุบันนี้ ที่เทคจะเกิดจากการแบบลองดีสุดไปมั่วทั่วซั่วทีบนะคะทุกคนก็ได้ OC35 มาก็ ลองกินนะคะเดือนแรก หน้าอกมาจ้าแบบ รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นนะทุกคนรู้สึกว่าหน้าอกมันแบบมันใหญ่ขึ้นเพราะแล้วแบบมันคัดนมแหมมันคัดแบบแล้วก็นวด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 ไปแล้วมันก็หายเจ็บ มันก็หายเจ็บแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นที่แน่ๆได้ หน้าอก ได้ผิว ได้น้ำหนักนะคะน้ำหนักคงที่นะคะตรงไม่ ตั้งแต่กิน OC35 รู้สึกว่าไม่อ้วนขึ้นอันนี้รู้สึกว่าไม่อ้วนขึ้นรู้สึกว่าน้ำหนักมันคงที่55 56ประมาณนี้นะคะอยู่แค่2ตัวนี้บางครั้งก็ไป57บ้างช่วงกินเยอะ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับยาคุมอันนี้เกี่ยวกับการกินนะคะเรื่องพีมตอนนี้มีกระแสเรื่องพีมเยอะมากก็คือเขาบอกว่า ห้ามไป take พีมห้ามกินพีมอันนี้ต้องเห็นด้วยนะคะเพราะว่า ตองเคย take พีมครั้งหนึ่งตอนม.2 ก็คือ take แบบครั้ง take แบบไม่รู้อะไรอ่ะไปร้านขายยาแล้วก็บอกเอาพีมแผงหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นเขา take พีมกันใช่ไหม เขาฮิตกันกระเทยเขาฮิตกันช่วงนั้นก็เอาพีมแผงหนึ่งค่ะแล้วก็มากินวัดตอนแรก รู้ไหมกินเท่าไหร่กิน7เม็ดค่ะวันแรก กิน7เม็ดค่ะที่หลายๆคนเห็นเขาพูดจริงอ่ะเขาไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงอันนี้ก็พูดจริงกิน7เม็ด กินเช้า7เม็ดยันบ่สวยแถวบ้านเรียกยันบ่สวยนะคะก็ แบบ ก็กินแต่ก็ไม่เห็นผลอะไรนะก็กินแล้วก็วันที่สองมากินมา2เม็ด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 จนมันหมดแผงแหม7แล้วก็2แล้วก็2หมดแผงแป๊บเดียวแหมมันมี21เม็ดใช่ไหมล่ะนั่นแหละ เราก็ไปซื้อมากินอีกกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆรู้สึกมันเบลอแต่ตัวเองไม่รู้ตัวเป็นเบลอเป็นแบบ แบบ นั่งรถไปก็ อย่างเงี้ยนั่งรถไปเรียนได้นั่งรถรับส่งก็แบบ อย่างเงี้ยมองหน้าต่างแล้วก็แบบน้ำลายแหมสูน้ำลายหย่อยแหม แล้วก็แบบเรียนก็แบบไม่รู้เรื่องแล้ววันนั้นน่ะเข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วแบบบวกกับการนอนดึก แล้วตื่นเช้าเพราะว่าเรียนอยู่ กันนวลใช่ไหมแถวบ้านแล้วบ้านอยู่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ห่างกันประมาณ17โลแล้วเราต้องตื่นเช้าตื่นตี 5มาอาบน้ำกินข้าวรอขึ้นรถ6โมงแล้วก็ไปถึง6โมงครึ่งเข้าแถว วันนั้นเข้าแถวอยู่ เบอร์ฮากแตกอ้วกแตก แล้วก็แบบไม่ได้เป็นลมนะอ้วกออกมาแล้วก็ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ก็เลยเลิกกินยาวเลยค่ะ เลิกกินยาวเลย แล้วก็กลับมากินครั้งแรกช่วงที่บอกนะคะ ช่วงม.2 ขึ้นม.3 รอยต่อปิดเทอมใหญ่ นะคะ ก็ขอเตือนไว้นะคะใครที่จะ take พรีมนะคะ ห้าม แนะนำเลยค่ะ อย่าไปกินมันเลยมันฝากด้วยนะคะทุกคน ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ตองด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ ทุกคนสัญญานะคะว่าจะอัพคลิปบ่อยๆ